จากพลังแห่งความฝัน สู่พลังแห่งความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละ ในการลดสถิติอุบัติเหตุบนท้องถนนเมืองไทย ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda Honda Safety Riding Center เราคือผู้นำทางด้านการฝึกขับขี่ปลอดภัย โดยเริ่มศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda แห่งแรก ตั้งแต่ปี 1994 ให้ทักษะความรู้ทางด้านการฝึกขับขี่ปลอดภัย ผ่านเทคโนโลยีอันทันสมัย ด้วยหลักสูตรที่พัฒนาจากเรื่องจริงบนท้องถนนเมืองไทย พร้อมกระตุ้นให้สังคมไทย มีจิตสำนึกและทักษะที่ดีในเรื่องการขับขี่ปลอดภัย เพื่อนำพาสังคมไทย มุ่งสู่เส้นทางแห่งความปลอดภัยอย่างไม่หยุดยั้ง ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda โรงเรียนฝึกทักษะขับขี่ปลอดภัยสำหรับทุกคน